สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นาจะมาเปลี่ยนกระถาง แคคตัสให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้นาเลือกตัวนี้มาค่ะ เป็นยิมโนคาลิเซียม เป็นไม้เมล็ดด่างนะคะ กำลังติดฝักอยู่ด้วย แต่ฝักเขาแตกละ นี่ นะ หน่อสวยมากค่ะ ตัวนี้ดูหน่อเขา แต่พอดีว่า ยอดเขาเริ่มเหมือนมันไม่เดินแล้วอะค่ะ ก็เลยวันนี้จะมา เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ ข้างๆเนี่ยเริ่มย่นๆแล้ว เหมือนรากเขาจะเริ่มแบบ ไม่มีอาหารไปเลี้ยงหรือว่า มีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวมาถอดกระถางดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะอันดับแรกคือเทค่อยๆจับ ก่อน ระวังน้ำนิดนึงนะคะ เชือก นะคะ ดินเขาแห้งแล้วนะคะ อันนี้ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนกระถางมานานมากแล้วเหมือนกัน น่าจะเป็นปีแล้วแหละ นะคะ ดินร่วนๆรากเขาแห้งๆค่ะ น่าใช้ดินโปร่งมากเลยนะ ต้องระวัง น้ำนิดนึงนะคะ เนี่ย ใช้ฟอเซตช่วยหน่อย ค่อยๆเอาดินเขาออก ลองสางๆดูรากเขานะคะ ว่ารากเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะ รากเขาจะแบบ เหลืองๆแห้งๆ เดี๋ยวเราจะตัดรากเขาด้วยนะ แต่เราต้องเอาดินออกก่อน คืออันนี้นะจะไม่ได้พักไว้นะคะ ก็คือตัด รากแล้วก็เอาลงปลูกเลย แต่ว่าก็ จะยังไม่รดน้ำ แต่ต้องเอา พวกดินที่อยู่ตรงนี้ออกให้หมดก่อน นะคะ จะมีพวกหินพวกอะไรอยู่ด้วย ดินเขา น่าจะเสื่อมสภาพแล้วค่ะ มันนานมากแล้ว ไม่มีรากใหม่ออกมาเลย แห้งมากเลย ต้นเขาเริ่มฟีบๆ แต่นางยังแบบสามารถติดฝักให้ได้อยู่อ่ะ เจ๋งมาก หน่อก็สวยสวย <laughs> นี่นะคะ แคคตัสมันเป็นพืชที่ออกรากใหม่ได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตัดไปแล้วรากมันจะแบบ ไม่เกิดอีก ยิ่งรากใหม่ออกมาแล้วมันจะทำให้ มันสามารถหาอาหารได้ ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ และต้นเขาก็จะ กลับมาสวย และก็โตเร็วขึ้น เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ราก เขาเนาะ เดี๋ยวนะตัดเลยนะ ก็แต่ไม่ได้ตัดกุดนะ ก็เล็มๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ อีกนิดนึง เล็มรากฝอยๆออก ให้มันโล่งๆ ถ้าบางคนกลัวรากเขามาช้าก็เอาไป จุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็ผึ่งไว้แป๊บนึงก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอามาปลูก แต่อันนี้เดี๋ยวน่าจะลงกระถางเลย ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้เล็มมานิดนึง อ่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะคะ นี่อันนี้เป็นดินปลูก ที่ผสมใหม่แล้วนะคะจะมี ส่วนผสมของ ดิน ใบก้ามปู แล้วก็เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟเบอร์ 00 แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคส อันนี้น่าจะผสมอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็สตาร์เกอร์จีค่ะ จะใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นก็คืออันนี้กระถาง5 นิ้วนะคะ รองก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับ นะคะ ค่ะ โกยดินใส่ก่อน ฝักเขาแตก เดี๋ยวต้องไปล้าง ใส่นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ใช้ฟอสเซตดันเดิม ก็จับเขา กดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ ค่อยๆแต่ง นิดนึง ดูให้เขา ตรงกึ่งกลางนะคะ จะได้ สวยๆ ขอให้ดินเขาลงไปตรง โคนต้นนะคะ นิดนึง นี้เดี๋ยวดินมันก็จะยุบลงไปอีกนะคะยังไงก็ จับยกขึ้นมาหน่อยก็ได้ นะคะ เพราะถ้ารดน้ำไปดินมันก็จะแน่นขึ้นมาอีก แต่ยิมนั้นนะใช้ดินไม่ค่อยโปร่งนะ เพราะว่า น้ำไม่ได้รดน้ำเขาบ่อย ตรงหรือยัง โอเค ตรงแล้ว ติดหน่อ เห็นหน่อแล้วคันไม้คันมือค่ะ อยากจะเด็ดมาชำ หน่อเขาด่างสวยกว่าแม่เขาอีกเนาะ ดูสิ หือ ค่ะ ใช้ดินญี่ปุ่นนะคะ โรย หน้ากระถาง ให้สวยงาม ติดหน่อโรยยากนิดนึง นี่ค่ะ ค่อยๆเคาะเข้าไปแน่เคาะเขาก็จะค่อยๆ เข้าไป หรือใครไม่มีดินญี่ปุ่นก็ใช้เป็นหินกรวดธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าดินญี่ปุ่นมันสวยดี แล้วเขาบอกว่ามันช่วยควบคุมความชื้น ยิ่งตอนเวลาชำหน่ออะค่ะ มันจะ ทำให้รากมาเร็ว ไว้เดี๋ยวนำมาสาธิตวิธีชำหน่อให้ชมกันอีก เนาะ โอเค เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ยังไม่รดน้ำนะคะ เพราะรากเขาเพิ่งโดนตัดมา รากเขาก็จะเป็นแผลอยู่ เนาะ ก็อีกประมาณ 4-5 วันค่ะ ถึงจะค่อยเริ่มรดน้ำเขา ตอนนี้เนี่ยก็จะเอาเขาไปวาง ตรงที่ ร่มอะค่ะ วางใต้โต๊ะเลย ในโรงเรือนนะคะ แต่ว่าเอาไว้ใต้โต๊ะเลย ไม่ให้เขาโดนแดด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบ เกิดการสูญเสียน้ำในตัวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ก็ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ง่ายๆ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ